นมัตถุรัตนาตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอเจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ปสาทะ ที่จะเรียนรู้ฝึกฝน อบรมตน เราก็ได้มาพบปะกันเช่นเคย ตามวันเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ เพื่อเราจะได้มา เรียนรู้ ธรรมะและก็มาฝึกฝนปฏิบัติธรรม ใจปกตินะ ใจของเราเนี่ยโดยปกติมันจะมี สองฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่งคือฝ่ายดีแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายไม่ดี แต่ถ้าเราพิจารณาดูนะ ใจที่ฝ่ายไม่ดีเนี่ยแล้วอกุศลจิตนะ ก็จะชนะอยู่ร่ำไป นะส่วนใหญ่จะชนะ และเราก็ ทั้งๆที่เราไม่ชอบนะ ไม่ชอบทางอกุศลจิตหรือไฟที่ไม่ดีนะ เราก็ยังสลัดทิ้งมันไม่ได้ อะไรที่เป็นอกุศลอะไรที่เป็นไฟไม่ดี เราก็จะชอบ เอามาคิดปรุงแต่งอยู่ร่ำไป ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดี สิ่งนั้นไม่ควรที่จะเอามา รกสมองเรา แต่ฝ่ายไม่ดีนี้จะ เอาพลังงานของเราไปใช้มากที่สุด แต่เราก็จะ หวนคิดถึง ไตร่ตรองนึกถึงอยู่เสมอ ก็คือฝ่ายไม่ดี แต่ส่วนฝ่ายที่ดีนะจิตใจทางฝ่ายดีเนี่ยเรียกว่าอกุศล กุศลธรรมนะ กุศลจิต เรารู้ว่าดี เราเรารู้ว่าควรที่จะ นึกถึง ควรที่จะ เอากุศลจิตเอาไว้ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เวลากับมัน เราไม่ค่อยได้ ให้เวลากับมันเท่าไหร่นัก เมื่อเราไม่ได้ให้เวลากับไฟที่ดีกุศลจิต เราก็จะหมกมุ่นอยู่ในอกุศลจิต จิตที่เป็นอกุศล จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการด่าว่าริษยา โลภะโทสะโมหะ คำของ พุทธศาสนาเอามาใช้ เราก็จะเหนื่อย เราก็จะรู้สึก เมื่อย เราก็จะรู้สึก ไม่ค่อยสบายอกสบายใจแน่นหน้าอกไปหมด แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังไม่สามารถที่จะสลัดทิ้งมันไป นั่นเป็นเหตุที่ เราก็ทุกข์ มันเป็นเหตุที่จิตใจของเราเศร้าหมอง ทีนี้เรามาปฏิบัติธรรมนะ เวลาเราฝึกปฏิบัติธรรม แล้วเรามาพิจารณาดู ใจของเราที่เราคิดอยู่เสมอเนี่ยว่าปรุงแต่งอยู่เสมอเนี่ย มาพิจารณาดู เราจะมีความเข้าใจว่าจิตใจของเราทำไมวุ่นวายจัง จิตใจของเราทำไม ไม่สงบจังเลย เดินไปก็คิดอยู่ กินก็คิดอยู่ กำลังจะเข้านอนก็คิดอยู่ ทำอะไรก็คิดอยู่อย่างนั้น แม้กระทั่งเวลามานั่งสมาธิก็คิดเนี่ย ไม่สงบ แล้วก็ คิดอยู่สม่ำเสมอ ถ้าเป็นเรื่องดีนะถ้าเป็นกุศล เราคิดนิดเดียว แป๊บเดียว แล้วก็ทิ้ง ไม่นึกถึงเลย จนกระทั่งไปถึงที่ หรือจนกระทั่งมีเหตุให้คิด แต่ส่วนถ้าเป็นอกุศล คิดไปเรื่อย ปรุงแต่งไปเรื่อย สมมติ บุคคลคนคนหนึ่งเราไม่ชอบ เราก็จะคิดไปเรื่อย ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนั้นไม่ควรทำอย่างนี้ เมื่อวานนี้เขาทำอย่างนั้นทำทำไมวันนี้เขาทำอย่างนี้ทำทำไมเนี่ย ไปเรื่อยของมัน ใจเราก็จะคิดปรุงแต่งไปเรื่อย อันนี้เวลามาทำสมาธิเราจะเห็นความคิดเหล่านี้ เดินไปไหนมาไหนเราก็รู้ว่ากำลังคิดเนี่ย นั่งก็คิด รู้ว่านั่งก็คิด กำลังกินเราก็รู้ว่ากำลังคิด มันจะมองเห็นได้ชัด ยิ่งชัดเท่าไหร่นะ เราก็จะมีความรู้สึกว่ายิ่งคิดเยอะ ยิ่งชัดก็ยิ่งคิด แต่คราวใดที่มีสตินะ คราวใดที่มีสติมารู้ว่าเรากำลังคิด โอ้ ดีมาก คราวนั้นแหละ เรียกว่าสติของเรามั่นคง เรียกว่าสติ สติโพชังคะเกิดนะ โพชฌงค์เจ็ดนะ ในโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย ข้อที่หนึ่งเรียกว่าสติสัมโพชังโค มันเกิด ก็คือสติกลับมารู้ไงว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ อันนี้เอามาดูจิตของเราว่าเออเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเราคิด แต่ช่วงเวลาที่สติยังไม่มั่นคง สติของเรายังไม่แก่วกล้าพอนะความคิดนั้นน่ะก็ยังต่อเนื่องอยู่ ความคิดนั้นน่ะยังรบกวนเราอยู่ แต่เราก็ยอมรับว่าเรากำลังมีความคิด และเราก็กำลังรู้ความคิดนั้นอยู่ ภาวนาไปสักพักหนึ่ง สมมตินั่งอยู่ นั่งแล้วก็ดูไปสักพักหนึ่ง ความคิดมันก็จะสงบลงโดยไม่รู้ตัวว่าสงบตอนไหน มันจะสงบลงทันที จากที่อกุศลจิตก็กลายเป็นกุศลจิต จิตก็จะมีความสุขวิเวกจากความคิดทั้งหลาย เกิดความสงบ และมีความสุขเกิดขึ้นอันนี้ก็คือสติเนี่ยไปรับรู้สติเขาไปรู้ ในในช่วงเวลาที่เรารู้เนี่ย เพ่งเข้าไปอีก รู้ยิ่งไปอีก แล้วก็มาพิจารณาดูว่าโอ้สติของเราเนี่ยทำให้ความคิดของเราสงบลง สติของเราเนี่ยทำให้ ความคิดที่เรามีอยู่ที่เป็นอกุศลเนี่ยมันสงบลง อันนี้เพียงเพียงแค่ว่าเรารับไปไปรับรู้เท่านั้นเองแค่รู้เท่านี้ สติของเรามั่นคงขนาดนี้แล้ว ความคิดมันสงบลงนี่เออดีจังเลยนะ มีการพิจารณาเห็น พิจารณาเห็นว่าเราสามารถทำให้ ความทุกข์ของเราดับได้ พิจารณาเห็นว่าเวลาเอาสติไปรู้เนี่ย ความคิดมันก็สงบลง เมื่อสติไปรับรู้ความคิดที่เป็นอกุศลมันก็สงบลงก็กลายเป็นกุศลจิต ขึ้นมาอีก นี่เขาเรียกว่าพิจารณารู้ เห็น ตามความเป็นจริง การพิจารณา ในความคิด และในสติที่เรามีขึ้น มันจะส่งผลให้เราเนี่ย มีความเข้าใจที่ชัดเจน และเราเมื่อมีความเข้าใจที่ชัดเจน เราก็จะมีความสามารถมีความพยายาม อยากจะทำต่ออยากจะ ให้มันต่อเนื่องให้อยากรู้นะแต่อยากรู้ตัวนี้ก็คือไม่ใช่แบบว่า เราอยากรู้แต่โดยความที่ เราเห็นเราก็เลย ให้เห็นต่อเนื่อง ให้รู้ตัวทั่วพร้อม พยายามรู้ พยายามรู้เช่นนี้เนี่ยอะไรก็ วิริยะสัมโพชฌงโคก็ มั่นคงมากขึ้น เหมือนกับเวลาเราไป เดินเที่ยวในสวนใดสวนหนึ่ง ที่มีดอกไม้เต็มไปหมด ยิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งเพลิดเพลินเข้าไป ยิ่งเดินเข้าไปก็อยากจะเดินดูว่ามีอีกเท่าไหร่ เดินเข้าไป ไม่มีการล้มเลิก แล้วก็เดินไปดู อันนี้เรียกว่าวิริยะ ก็เข้าไปดู แล้วเราก็ใจของเราก็จะสงบยิ่งขึ้น นะมีความสุข อิ่มเอิบ ที่เราได้ไปดู ดอกไม้ที่นานาชนิด เพลิดเพลินนะ และจิตใจของเราก็ มีเอกคตา มีความสงบที่ยิ่งด้วยมีอารมณ์เดียว ใจเราจะสงบมากยิ่งขึ้น เมื่อใจของเราสงบ และเราก็รู้ตัวอยู่เสมอ อะไรอะไรที่เกิดเราก็วางใจได้ อะไรอะไรที่ไม่เป็นเราก็วางใจได้ อะไรอะไรที่ไม่ได้ดังใจเราก็วางเป็นได้ วางได้สบายๆ ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องห่วงอะไรเลย และในขณะเดียวกันก็คือเราก็วางตัวลงได้ สามารถที่จะยกตนให้มา อยู่ในเสมอภาคได้ ไม่มีการ ยึดถือตนว่าฉันดีฉัน ไม่ดีหรือฉันดีกว่าฉันรู้กว่า มันจะไม่มี มันก็จะอยู่ในฐานะที่ เราสามารถวางเฉยได้ จิตเราก็จะนิ่ง จิตเราก็จะสงบ ชีวิตเราก็จะสบาย ชีวิตเราก็จะมีความสุขไป สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราก็ต้องทำด้วยตนเอง การทำด้วยตนเองนี่แหละ ก็คือสติมันจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน นะยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งทำก็สติของเรามั่นคงมากยิ่งขึ้น และก็กลายเป็นนิสัยของเราไป แล้วความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้ทันทีมากยิ่งขึ้น ช่วงแรกๆอาจจะเรารู้ หลังจากเราคิดไปสักระยะหนึ่ง บางที อาจจะรู้ช้า แต่ก็เนื่องจากว่าเราฝึกสม่ำเสมอเนี่ย รู้ความคิดนั้นก็จะ เพิ่มขึ้น ในนี้ถ้าหากว่าเราทำอย่างแบบต่อเนื่อง รู้มันจะเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น จนกระทั่ง สติของเราจะมั่นคง แบบว่า ความคิดเกิดขึ้นปั๊บเรารู้เลยว่ากำลังความคิดเกิดขึ้น สติของเรามันทำงานทันทีแล้วก็บอกว่า เออ เธอกำลังมีความคิดนะ อืม แต่เราก็จะพิจารณาให้เห็นทันทีว่า เออ ความคิดนี้เกิดจากเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ก็คือเราได้ยินเสียง หรือเราได้เห็น หรือได้สัมผัส มันเป็นเหตุที่ทำให้ความคิดนี้เกิดขึ้น เราก็รู้ได้ทันที รู้ได้ทันทีนี่แหละเขาเรียกว่าวิชา นะคือความรู้ รู้ตัวทั่วพร้อม เมื่อมีวิชานะรู้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะไม่ไปสานต่อ ไม่ไป คิดปรุงแต่งต่อ เราก็หยุดอยู่ตรงนั้น มาก็มาก็คิดก็เห็นแล้วก็จบ ไม่มีการต่อว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงอนาคตจะเป็นอย่างไร เป็นต้น กลายเป็นว่า อกุศลจิตทั้งหลายที่ชอบมาปรุงแต่งให้เราคิดอยู่เสมอเนี่ยมันก็จะสงบลง เมื่อสงบเช่นนี้ กุศลจิตก็เกิดจิตใจของเราเนี่ย ก็จะนิ่งโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่พูดเลยถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่ทำเลย เรามีสติ ควบคุม กายวาจาใจได้มากยิ่งขึ้น จะพูดจะคิดจะทำอะไรเนี่ยสติก็จะไป รู้ สติก็จะไป กำกับ สติก็จะกลับมาไป ให้เตือนเรา เราก็จะมีความสุขได้จริงขึ้น นะ กุศลจิตก็จะเกิดกุศลจิตก็จะเพิ่ม เพราะฉะนั้น การที่เรามาทำสมาธิ นะการที่เรามาฝึกฝน ประจำเนี่ย ญาติโยมอาจจะสังเกตได้เห็นแล้วว่า ใจเราเนี่ยไปรู้ ความคิดเราได้เร็วยิ่งขึ้นใจเราเน่ะสามารถแยกแยะว่าเรากำลังคิดดีและคิดชั่วได้ดีขึ้น และในขณะเดียวกันนะ ใจเราน่ะ เมื่อรู้ปุ๊บ เราก็จะโล่งเย็นสบายมากยิ่งขึ้น มองโลกในแง่ดีมากขึ้นและสามารถที่จะวางใจได้ดีขึ้นใจเรานิ่งมากยิ่งขึ้น อันนี้ทั้งหมดเนี่ย เพราะเราทำ ถึงเราเห็น เพราะเราฝึก ถึงเรารู้ ถ้าคนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาไม่รู้เลย และคนที่ไม่ฝึกเลยเนี่ยเขาไม่รู้เลย นะ เหมือนที่เราในโลก มีพูดกันว่า คนไม่ทำไม่ผิด ก็ไม่ผิดเพราะว่าเขาไม่ได้ทำและเขาไม่รู้ว่าถูกผิดคืออะไร แต่เรามาฝึกฝนเป็นประจำเช่นนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอะไรคืออะไร และเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ สามารถที่จะวางตัวตนได้ สามารถที่จะให้มีความสุขกับชีวิตได้ และชีวิตจะมีค่าที่เหลืออยู่ มันก็จะมีค่า แล้วก็ทำอะไรก็มีสติสม่ำเสมอ เราก็จะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรและกำลังจะทำอะไร การกระทำนั้นเป็น สิ่งที่ดีหรือไม่ดี จิตใจของเรานะประกอบด้วยกุศลหรืออกุศล เราก็จะรู้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น เร็วยิ่งขึ้น เร็วมากขึ้น บางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะ ให้ความคิดนั้นออกไปได้ แต่เราก็มากำหนดรู้ไม่กี่ครั้ง หรือสักยะสักระยะหนึ่ง มันก็จะดับไป มันก็จะหายไป แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า มันสว่างไสว มันจะมีรู้สึกว่าโล่งเบาเย็น เราก็จะมีปีติแบบมีความสุข ภายในอ่ะ อิ่ม ยิ้ม นะรู้สึกเพลิดเพลินเบา เราก็จะเห็น เราก็จะสัมผัสได้ อันนี้ก็เพราะว่าเราทำไง เราเพราะว่าเราอบรม เราก็เลยรู้ได้ เห็นได้ และ ผลก็คือยิ่งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ เราก็ต้องฝึก เราก็ต้องอบรม สม่ำเสมอ เมื่อเราอบรมอยู่อย่างนี้สม่ำเสมอเนี่ย นะ สติของเราก็จะแก่วกล้ามากยิ่งขึ้น ความเข้าใจมันก็ยิ่งมากยิ่งขึ้น อันเรียกว่าวิชา เกิด วิชาอุทปาธิ ความรู้เกิด เมื่อความรู้เกิดเนี่ยอะไรนะ อาโลโกอุทปาธิ แสงสว่าง เกิดขึ้นกับเรา แสงสว่างที่ว่านี้เนี่ย มันโล่งไปหมดนะ มันเห็นชัดหมดเลย นะรู้สึก มีความสุขนะ มันก็จะเกิด เราก็สามารถวางเฉยได้ เพราะฉะนั้น การที่เรามาฝึกฝนก็คือเพื่อให้รู้ว่าเรากำลังคิด แล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรคือดีอะไรคือชั่วอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศล เราก็สามารถแยกแยะได้ และสิ่งไหนที่เรากำลังคิดและอันนั้นเป็นอกุศลเราก็จะสละทิ้งได้ เพราะฉะนั้น ต่อแต่นี้ไปเราก็จะได้ ปฏิบัติธรรมกันขอให้ ทุกท่าน มานั่งสบายๆปล่อยวางธุระหน้าที่การงาน ทุกคนเราก็ยุ่งกันงานเหมือนกันแต่ช่วงเวลานี้เป็นการช่วงเวลาที่จะมาดูแลเอาใจใส่ ก็คือปล่อยวางธุระหน้าที่การงานทั้งหมด และน้อมจิตมาดูดูที่กายของเรานี่แหละ กายที่กำลังนั่ง รู้ตัวทั่วพร้อม เราดูซิว่ากายของเราเนี่ยกำลังสื่อกับเราอะไร กำลังเกิดอะไรขึ้น เรามีความรู้สึกอยู่ได้ตรงไหน กายมีความรู้สึกอยู่ที่ไหน ไม่ต้องไปกำหนดว่าให้อยู่ตรงนั้นให้อยู่ตรงนี้ รู้สึกอย่างไรก็ให้รู้ตรงนั้น รู้สึกขึ้นปุ๊บเราก็รู้ทันที เมื่อรู้ได้ ไม่กี่ครั้งมันก็จะหายไปแล้วก็จะไปเกิดอีกที่หนึ่งอีกอันหนึ่งอีกที่ แล้วก็ไปรับรู้มันไป รู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะก็คือเราเล่นกับ ความรู้สึกเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆแล้วใจมันก็จะเย็นลงเราก็จะเห็นว่าที่มีความรู้สึกได้เนี่ยก็เพราะมีกายอยู่ เพราะมีกายเนี่ยก็มีลมหายใจเข้าออกอยู่ เพราะมีลมหายใจเข้าออกก็มีการเคลื่อนไหวมีการ เวทนาต่างๆเกิดขึ้น เราก็จะรู้ได้อย่างนี้ และที่มีกายมีเวทนานี่ก็เพราะใจเนี่ยไปรับรู้ กายทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ได้สามารถที่จะรู้ได้ เราก็รู้ได้เฉพาะส่วนส่วนหนึ่งของกายก็เรียกว่ากายเยกายานุปัสสีนะเห็นส่วนส่วนหนึ่งของกาย เช่นลมหายใจเข้าออก เป็นต้น หรือส่วนใดส่วนหนึ่ง เราก็จะได้รู้ และที่รู้ได้ก็เพราะเวทนาที่ผ่านมา เวทนาเป็นสื่อให้ เราก็ไปรับรู้ จิตก็จะไปรับรู้อย่างนั้น แต่ช่วงที่เรารับรู้เนี่ย เราไม่มีการปรุงแต่ง เราไม่มีการ สร้างให้มันมากกว่าที่มันเป็น เราก็รู้อย่างที่เป็น รู้เห็นอย่างที่ มันเกิด ไปเรื่อยๆ และสักพักหนึ่งเราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันเพราะลมหายใจเข้าออกนี่เอง อ๋อ เพราะลมหายใจเข้าออกเนี่ยหน้าท้องพองยุบนี่เอง เราก็จะรู้ได้จริงขึ้น แล้วเราก็จะเอาอันนั้นนะเป็นฐาน เพราะอันนั้นเกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอ เวทนาอื่นหรือความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยอื่นๆเนี่ย มันไม่แน่นอน เกิดขึ้นแป๊บเดียวมันก็หาย แล้วบางครั้งเวลาเราจะนึกมันก็ไม่ขึ้นอีกนะ แต่อะไรที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจเข้าออกหน้าท้องที่พองยุบก็ดี จมูกก็ดีเนี่ย มันเป็นอยู่อย่างนี้ ตามธรรมชาติของมัน แม้กระทั่งบริกรรมภาวนา การบริกรรมภาวนาเนี่ย มันก็ลืมได้ง่ายเหมือนกัน เราต้องใช้สติสัมปชัญญะหรือสัญญาเนี่ยไปจำและเอามาคิด แต่ส่วน อารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจเข้าออกจะเป็นลมหายใจเข้าออกที่จมูกก็ดีหน้าท้องที่พองยุบก็ดีเนี่ยตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ มันก็อยู่อย่างนั้นจะเราจะโนดเนี่ยจะเรา จะรู้หรือไม่รู้ยังมันก็มีอยู่ เราก็เลยอันนี้มาใช้เป็นฐานที่ตั้งของสติหรือฐานที่เกิดของสติ ก็ทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะเห็น เห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วทำไปทำมา เมื่อเห็นทั้งสามตัวนี้มาทำงานร่วมกัน เราก็จะเห็นธรรมะที่ชัดเจนแล้วก็เพิ่มพัฒนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ สามารถที่จะวางเฉย เข้าใจอารมณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้น เข้าใจกายของเรามากยิ่งขึ้น เข้าใจจิตของเรามากยิ่งขึ้น เมื่อเราเข้าใจที่ชัดเจน เราก็สามารถที่จะปราศจากอกุศลจิต แต่จะเพิ่มกุศลจิตไปเรื่อยๆได้ ดังนั้นจงเวลาที่นั่งอยู่นี้ พยายามผ่อนคลายตนเอง พยายามไม่ให้เอาธุระนาทิมาคิดปรุงแต่ง แต่ให้รู้ตัวทั่วพร้อมที่ร่างนั่งอยู่เนี่ย ทำอะไรก็รู้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินสัญญาณ